วิเคราะห์ฟุตบอล 5 ตัวเน้นชัวร์ครับผมประจำวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูฟุตบอลใหญ่ๆ ของยุโรปกันนะ เริ่มเตะกันแทบจะครบแล้วนะครับ ก่อนอื่นไปเช็คกันบ้างเมื่อวานสักนิดนึงเป็นไงกันบ้างนะครับผมผลงานเมื่อวานฮะคู่แรกครับผมคาชิวะเรโซครับเอาชนะอูระวะเรส 4-2 นะครับผมให้อยู่ต่อเรโซราคาปอปอและเน้นไปที่สกอร์สูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เรากินเต็มทั้ง 2 บินนะครับตัวที่ 2 ครับบาเยิร์นมิวนิกครับเอาชนะไลซิกไปเละเลยฮะ6-0 ครับอยู่รองไลซิก 2 ลูกโดนเลยนะฮะคู่ที่ 3 ครับเปแอสแชร์เฉือนเอาชนะอองเช่ 1-0 นะครับคู่นี้ต่อเปแอสแชร์ 2 ลูกครึ่งโดนนะครับตัวที่ 4 ครับต่อเชลซีราคาครึ่งควบลูกครับพุ่งด้วยสกอร์ต่ำ3ลูกครับปรากฏว่าเชลซีชนะไป 5-1 นะครับต่อเชลซีบวกครับส่วนสกอร์ต่ำโดนนะฮะและตัวที่ 5 นะครับผมให้อยู่ รองอาราเบสนะครับราคาครึ่งควบลูกแล้วก็สกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้จบเบติสชนะ 1-0 นะครับผมอยู่รองอาราเบสโดนครึ่งหนึ่งครับแต่ตัวที่เน้นสุดคือสกอร์ต่ำอันนี้ได้นะครับส่วนเมื่อวานในไลน์แอดทีเด็ดผมไม่ได้ให้นะครับผมแต่เดี๋ยววันนี้แจกแน่นอนนะรอติดตามมาได้เลยนะครับส่วนฟุตบอลวันนี้ครับ5คู่เนี่ยปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับผมก็คัดมา3คู่นะฮะที่จะใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์ในวันนี้ขอเป็น3คู่จาก3ลีกเลยแล้วกันนะครับผมตัวแรกครับเป็นมักเซกับปารีส FC ครับเวลา 4 ทุ่มตรงตัวที่2ครับผมอาร์เซนอลกับลีดส์นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งและตัวที่3ครับเลบันเต้กับบาร์เซโลนาเวลาตี 2 ครึ่งนะครับ3คู่นี้ครับทายสกอร์ให้ถูกทั้งหมดรับไปเลยครับ 10,000 บาทสำหรับ VIP บุคคลทั่วไปรับไป 3,000 บาทนะครับคู่หลักของเราวันนี้ครับเป็นอาร์เซนอลกับลีดส์ครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ VIP รับ 300 บาทครับบุคคลทั่วไปรับ 100 บาทนะฮะแจกสลุดแบบนี้ประจำอยู่แล้วทุกวันนะครับผมลุ้นเงินหมื่นกับผมได้ครับเพียงแค่สมัครเข้ามาเป็น VIP กับผมทาง LINE @บอม88นะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วก็สุดท้ายนี้ครับกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเซบูมบอลเต็งและทีมงานนะครับ เราไปเปิดกันที่ศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเวลา 18:30 น.ครับผมที่อิทิฮัดสเตเดียมนะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมซึ่งแมตช์แรกเนี่ยผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพวกเขาสามารถเปิดบ้านขออภัยครับบุกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันแล้วเอาชนะมาได้4-0นะครับขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่ไปได้3-0นะครับผมก็เก็บ3แต้มแล้วก็ยิงประตูถล่มทลายแบบ เก็บคลีนชีตกันได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับผมถือว่าโอเคครับเปิดตัวได้สวยครับฤดูกาลก่อนเจอกันเนี่ยทั้ง2ทีมครับเจอกันไปทั้งหมด2เกมนะครับผมซึ่งก็สถิติแอบแปลกนิดนึงนะครับคือเล่นบ้านใครทีมเยือนชนะครับเล่นบ้านสเปอร์ตอนนั้นแมนซิตี้บุกชนะ 1-0 ครับส่วนเล่นบ้านแมนซิตี้ครับช่วงนั้นเป็นช่วงฟอร์มตกครับสเปอร์บุกเอาชนะได้4-0 head to head ช่วงหลังๆนี่ถือว่าสูสีนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้3ครับสเปอร์เอาชนะไปได้2เกมและส่วนใหญ่มักจะออกมาเป็นสกอร์สูงนะครับผมในช่วงหลังๆด้วย เดี๋ยวมารอดูว่าจะอะไรยังไงนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผม ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก่อนแข่งเนี่ยก็มีระบุนะครับว่าโรดี้เองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะชวดลงสนามอยู่เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เจ็บต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับขณะที่ทางด้านของจอสโก กวาดิออลเอยฟิลโฟเดนเอยเนี่ยก็ต้องรอเช็คฟิตนะครับแต่แข้งใหม่อย่างทียนี่ไรนเดอร์นะครับผมรวมถึงไรอันแชกี้นะอันนี้อาจจะมีโอกาสได้ลงสนามในวันนี้ด้วยนะครับผมก็คาดว่าทางเป๊ปเนี่ยก็น่าจะใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับโดยจะให้ทางด้านของเออร์ลิง บาวฮาแลนด์เนี่ยยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ให้ทางด้านของโดกูกับออสการ์บ๊อบเนี่ยรวมถึงเบอร์นาโดซิวาครับเป็นตัวคอยขับเคลื่อนอยู่ด้านหลังฮาแลนด์นะครับผมส่วนฝั่งของสเปอร์ครับผมเจ็บยาวๆเลยเนี่ยก็คือเจมส์แมดิสันนะครับอันเนี้ยแบบปิดเทอมยาวผมว่าน่าจะมาอีกทีช่วงปลายปีเลยด้วยซ้ำไปนะครับรวมถึงเดยันครูเซฟกี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ ราดูดาคูเซนนะครับผมไบรอันกิลแล้วก็ไมเนอร์โซโลมอนเนี่ยพวกนี้ยังคงบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับขณะที่อูโดกีกับบิซูมาเนี่ยต้องเช็คฟิตนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าตัวเจ็บเยอะจริงๆนะโทมัสแฟรงค์นี่น่าจะต้องปรับทับกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับก็คาดว่าจะเป็น 4-2-3-1 แหละนะครับผมกองหลังจะมีโรเมโรกับฟันเดอร์เฟนเป็นตัวชูนะครับขณะที่เกมรุกเนี่ยจะได้อิสมาอิลาซานะครับผมที่เสริมทัพเข้ามาแล้วก็เล่นได้โดดเด่นเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าแน่นอนนะครับเล่นกับทางด้านของริชาร์ลิซันนะครับที่ฟอร์มแรงตั้งแต่ช่วงนัดเปิดฤดูกาลเลย ความน่าสนใจของวันนี้นะครับก็คือว่า เป็นทีมที่เปิดเกมรุกด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะได้เห็นแบบว่าเขาเรียกว่าความสนุกสนานนะครับผมเป็นบอล entertain นะครับบอลของเป๊ปรู้กันอยู่นะครับผมว่าจะเป็นประเภทแบบว่าครึ่งแรกเนี่ยบี้จนหนักเลยครับผมยิงประตูจนได้แล้วครึ่งหลังเนี่ยจะค่อยๆผ่อนเกมลงไปอะไรแบบนี้นะครับผมเติมเกมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับมีการเสริมทัพที่น่ากลัวมากๆครับเกมรุกริมเส้นถือว่ารวดเร็ว pressing ถือว่าทำได้ทั้งเกมกับการ transition เกมถือว่าทำได้ดีนะครับผมอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์ทีมเยือนเนี่ยสมาธิจะเยอะแค่ไหนถ้าสมาธิดีๆหน่อย pressing ดีหน่อยจริงๆด้วยคุณภาพของนักเตะก็ต้องบอกว่า พอจะสู้ทางด้านของแมนซิตี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะทางด้านของริชาร์ลิซอนเองเนี่ยเปิดตัวได้สวยเลยเมื่อต้นฤดูกาลนะครับก็วันนี้ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวความหวังให้กับทางฝั่งทีมเยือนเลยล่ะแต่ถึงยังไงก็ตามแต่ครับซิตี้ก็คงครองบอลมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ไหลลื่นสักเท่าไหร่เท่านั้นเองเพราะสเปอร์นี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับขอแค่อย่างเดียวว่าในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกครับถ้าซิตี้เนี่ยไม่ยิงประตูขึ้นนำเร็วผมว่าความกดดันเนี่ยมันจะไหลมาทางเจ้าบ้านเยอะพอสมควรนะครับและทางฝั่งของสเปอร์เองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเก็บแต้มกลับไปได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยผมอ่านว่าสเปอร์ถ้าแพ้นะคงแพ้ไม่ขาดนะครับผมแต่สกอร์สูงเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากๆเลยทีเดียวเพราะทั้งคู่ก็เป็นทีมที่เกมรุกดีด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับคู่นี้ผมขอเลือกอยู่รองทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์ทีมเยือนราคา1ลูกถ้วนนะครับขณะที่สกอร์สูงผมขอเลือกใส่ไปที่3ลูกถ้วนนะครับเชื่อว่าวันนี้ น่าจะยิงกันรวมยังไงก็น่าจะเกิน 3 ลูก และแมนซิตี้จะไม่ชนะทางด้านของสเปอร์ขาดลอยแน่นอนนะครับ ย้ำนะครับ อยู่รองสเปอร์ราคา 1 ลูก พ่วงด้วยสกอร์สูง 3 ลูกถ้วนครับ ถัดมาคู่ที่ 2 ครับ ยังคงอยู่กันต่อกับศึก Premier League อังกฤษครับ ขยับไปรอบ 3 ทุ่มตรงกันบ้าง วันนี้บอร์นมัธจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์นะครับ โดยแมตช์เปิดสนามครับบอร์นมัธเนี่ยพวกเขาแพ้กับลิเวอร์พูลไปนะครับที่แอนฟิลด์2-4 แต่ต้องยอมรับว่าสู้ได้สนุกเลยทีเดียว แต่ที่น่ากังวลครับคือเกมในช่วงพรีซีซั่นพวกเขาไม่ดีเอาซะเลยไม่ชนะใครเลยนะครับมีแต่แพ้กันเสมอครับส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันเองก็หนักไม่แพ้กันครับผมแมตช์แรกเปิดสนามครับแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้0-4 และช่วงพรีซีซั่นนี้ก็มีแต่แพ้กับเสมอครับเอาตรงๆหนักไปทางแพ้ด้วยซ้ำไปนะฮะแย่กว่าบอร์นมัธซะอีกครับฤดูกาลก่อนเจอกันครับกับบอร์นมัธนะครับผมก็เจอกันทั้งหมดเนี่ย3เกมนะครับมีฟุตบอลลีกครับซึ่งสถิติคล้ายๆกับคู่ก่อนครับก็คือว่าเล่นบ้านใครทีมนั้นแพ้ครับบอร์นมัธเล่นในบ้านแพ้วูฟ 0-1 ครับวูฟเล่นในบ้านแพ้บอร์นมัธ2-4 ครับกับอีกหนึ่งรายการครับคือ FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็เล่นในบ้านบอร์นมัธตอนนั้นเนี่ยเสมอกันในเวลาปกติแล้วก็บอร์นมัธก็มาดวลจุดโทษเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสรุปง่ายๆเลยนะเจอกันก็ถือว่าสูสีครับและที่น่าแปลกคือ 5 นัดหลังสุด6 นัดเลยผมให้ 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่เลยนะครับทีมเยือนมีผลงานดีกว่าทั้งหมดครับผมถ้ามองในมุมการลงทุนนะฮะอันนี้ถือว่าแปลกมากนะครับส่วนเรื่องสภาพความพร้อมของทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธเองครับกุนซืออันโดนีอิราโอล่านะฮะก็จะได้ไรอันคริสตี้ครับกลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับผมร่วมกับทางด้านของ จัสตินไคเวิร์ดครับที่จะมีลุ้นนะครับติดชื่อตัวสำรองในค่ำคืนนี้นะครับเออร์เนสอูนาลนะครับลูเอสคุกเนี่ยไอ้พวกนี้ยังคงเดี้ยงยาวอยู่เหมือนเดิมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตดังนั้นเนี่ย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามเนี่ยก็คงจะคล้ายๆนะครับผมกับแมตช์ที่แล้วครับโดยทางด้านของอดัมสมิธเนี่ยจะเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีทางด้านของบูบาก้าเดียเกเต้นะครับผมมาโกสเซเนซี่นะฮะรวมไปถึงไทเลอร์อดัมแล้วก็อเล็กซ์สกอตนะฮะแล้วก็เดวิดบูธมาคัสทาวาเนียนะครับผมลงเป็นตัวหลักเหมือนเดิมครับแล้วก็มีทางด้านเอวานิลสันนะครับเป็นตัวเกมรุกในระบบ 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 นะครับซึ่งแน่นอนแหละ key man สำคัญก็จะเป็นทางด้านของเซเมนโยนะครับที่ฟอร์มดีมากนะฮะจากการยิง 2 ประตูที่แอนฟิลด์นัดล่าสุดครับเป็นตัวความหวังในวันนี้ส่วนวูฟทีมเยือนของแกรี่โอนิลนะครับผมก่อนเล่นเกมเยือนบอร์นมัธเนี่ยก็มีรายงานข่าวว่าไม่มีตัวเจ็บหน้าใหม่นะครับผมที่น่ากังวลแต่อย่างใดนะครับหลังจากพ่ายซิตี้มาดังนั้นเนี่ยสภาพตัวผู้เล่นของพวกเขาเองก็ยังคงจะเหมือนเดิมก่อนนัดที่จะเจอแมนซิตี้เลยนะครับโดยคาดว่า ทางด้านของโชเซซานะครับผมรวมถึงทางด้านของ เนลสันเซเมโดแล้วก็เครกดอสันนะครับโตติโกเมสพวกนี้จะลงสนามก็ได้ทั้งหมดครับรวมถึงเกมรุกอย่างปาโบซาราเบียอีกด้วยนะฮะแล้วก็วังฮีชานวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันครับซึ่งถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยทางฝั่งของวูฟเองก็ค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียวถ้าเทียบกับบอร์นมัธนะครับผมเพียงแต่ว่าบอร์นมัธเองก็เป็นบอลที่พละกำลังดีนะครับแล้วก็ยามที่ได้เล่นในบ้านพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีอยู่เสมอถ้าอิงจากข้อมูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ pressing เร็วครับผมแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กเนี่ยครับเติมขึ้นคู่กับกองกลางครับผมทำให้เวลาเล่นเกมรุกเนี่ยจะมีตัวเลือกนะฮะในเกมรุกได้ค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่าถ้าโดนสวนจังหวะนั้นเนี่ยก็อาจจะ แบบวงเหว่งไปสักหน่อยนึงก็ต้องดูครับว่าจะพลาดง่ายหรือเปล่านะครับถ้าดูจากเกมรุกของบอร์นมัธถือว่าน่ากลัวมากในการเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เมื่อนัดที่แล้วนัดแรกนะครับส่วนวูฟครับวันนี้คงต้องมาแบบว่าตั้งรับรอสวนกลับแบบนุ่มนวลแล้วก็แบบใจเย็นเลยครับผมโดยทางด้านของไรอันนูรี่กับเนลสันเซเมโดน่าจะเป็นตัวทีเด็ดครับในการเติมเกมเร็วเวลาตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับลูกกลางอากาศก็จะใช้ลาเส้นเนี่ยเป็นตัวพักบอลแล้วก็ไหลให้พวกตัวจี๊ดๆเนี่ยวิ่งสอดขึ้นมายิงครับผมอย่างที่บอกไปว่าส่วนใหญ่ ใครเล่นเจ้าบ้านเนี่ย มักจะมีผลงานไม่ดีเพราะว่าอีกทีมหนึ่งพอตั้งรับรอสวนกลับแล้วมันทำได้ดีครับคือทั้งสองทีมเป็นทีมที่ถนัดตั้งรับรอสวนกลับด้วยกันทั้งคู่ครับพอต้องมาบุกเป็นธรรมชาติมันก็เลยอาจจะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับผมก็ดูแล้ววันนี้เนี่ยจากการที่บอร์นมัธเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับก็เลยต่ออยู่หน่อยนะฮะยิงก็ไม่หน่อยแหละประมาณนึงครับครึ่งควบลูกครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบวูฟมากกว่านะเพราะว่าทีมเยือนเองเนี่ยเวลาตั้งรับดีๆเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับและไอ้ตัวเกมรุกคุณภาพตัวผู้เล่นพวกนี้ก็ไม่ได้หนีกว่ากันมากเท่าไหร่ครับผมเพียงแต่พวกเขาต้องมาเล่นเกมเยือนเท่านั้นเองผมว่าครึ่งควบลูกเป็นราคาที่พอรับได้เพราะถ้าแพ้1ลูกก็แค่หูขาดนะครับผมจริงๆมุมเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยเลยนะฮะแล้วก็มองว่าเกมนี้ก็น่าจะอึดอัดด้วยนะครับดังนั้นสกอร์ต่ำมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเช่นกันคู่นี้ผมฝากไว้2บินนะครับผมเลือกอยู่รองวูฟแฮมตันราคาครึ่งควบลูกและอยู่สกอร์ต่ำราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับก็ชอบตัวไหนลองเลือกเอาตัวนั้นขอสักบินหนึ่งแล้วกันนะ ถัดมาคู่ที่3ครับผมเราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับวันนี้โอลิมปิกมาร์เซย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อย่างปารีส FC นะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาฮะไม่ใช่เปแชร์นะอย่าเข้าใจผิดนะเพื่อนๆ โดยแมตช์แรกครับผมทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับผลงานไม่ดีนะครับพวกเขาบุกไปแพ้แรนมาก่อน0-1นะครับผมแต่ในช่วง pre-season ผลงานดีใช้ได้เลยนะแทบไม่แพ้ครับมีแต่ชนะกันเสมอแล้วก็อุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ทั้งนั้นนะครับผมส่วนทางฝั่งของปารีส FC ครับเปิดสนามนัดแรกด้วยการบุกไปแพ้อองเช่นะฮะ0-1แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นการแพ้ที่แบบโอ้เล่นได้น่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับเล่นดีอองเช่เยอะครับผมเพียงแต่ว่าเจอเจ้าบ้านนี่สวนมาตุ้มเดียวหลับเลยนะฮะ ส่วนเกมในช่วงอุ่นเครื่อง pre-season ก็ถือผลงานดีด้วยนะครับ พวกเขาก็ไร้พ่ายเหมือนกันนะ ชนะ 2 เสมอ 2 ใน 4 เกม pre-season นะครับ ความน่าสนใจคือทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับในช่วง 20-30 ปีหลังมานี้นะ เพราะว่าปารีส FC เองเนี่ยก็เป็นสโมสรใหม่ด้วยนะครับผม ดังนั้นวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้ง 2 ทีมนะครับ โดยเฉพาะความพร้อมนะครับผมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นมาร์เซย์ของโรเบโตเดเชบี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จริงๆมีข่าวนะครับเรื่องนอกสนามว่าแบบไปปะทะคารมกับนักเตะในห้องแต่งตัวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผลงานมันไม่ค่อยดีนะครับผมคือแบบพูดในทำนองประมาณว่าผมรักสโมสรแห่งนี้มากนะเกินกว่าจะเห็น ผลงานแบบที่มันแย่ๆอย่างนี้ได้อะไรประมาณนี้ครับเหมือนแบบโวยๆแล้วก็กระตุ้นลูกทีมนะครับผมอันนี้เป็นข่าวที่หลุดๆมาครับแล้วก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าจากการปะทะคารมครั้งนี้เองครับผมทางด้านอาเรน ราบิโอนกับโจนาธานโรเนี่ยอาจจะถูกกันออกไปจากเกมนี้นะครับผมเนื่องจากมีปัญหาแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันประมาณนี้นะเป็นเรื่องของนอกสนามนะครับและนอกจากนี้ครับผมนักเตะตัวใหม่อย่างพวกอีกอร์ไปซาโงครับที่มาจากเฟเยนูร์ดนะครับวันนี้เนี่ยยืนยันแล้วว่ายังไม่พร้อมลงสนามนะครับผมส่วนฟากุนโดเมดีนาครับกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งครับรอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็เชื่อว่านักเตะเขาน่าจะเป็นเซตเดิมๆอยู่นะเพราะว่าไอ้ตัวใหม่ของเดซบี้ที่เซ็นมาเนี่ยหลายๆตัวยังไม่พร้อมนะครับซึ่งก็คงจะใช้ระบบ 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 เป็นหลักเหมือนเดิมนะครับผมก็มีทั้งพวกปีไอมีฮอยเบียกนะครับผมมีทางด้านของอังเคิลโกเมสนะครับผมเมสันกรีนวูดอะไรพวกเนี้ยเป็นตัวหลักนะครับผมของทีมอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีทางด้านของโอบาเมยองด้วยนะแต่ยังไม่เลิกเล่นนะครับผมซึ่งพูดถึงโอบาเมยองนี่ผมอยากจะบอกว่ามักเซฉลาดมากนะปี 23 นี่ดึงจากเชลซีมาแบบฟรีๆครับเล่นอยู่ปีเดียวครับปี 24 เนี่ยขายให้อัลคาเซียนะครับผมสโมสรของอาหรับไป 9 ล้านยูโรครับแล้วผ่านมาอีกปีเดียวครับปี 2025 คือปีนี้ครับผมคือหมดสัญญาอัลคาเซียครับมักเซก็ดึงกลับมาฟรีครับคือแบบ มึงกำไรมากๆเลยกับนักเตะตัวเนี้ยนะอ่ะเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับปารีส FC ของสเตฟานชิลลี่นะครับในสถานะทีมน้องใหม่ครับเพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดครั้งแรกนะครับผมในรอบกว่าครึ่งทศวรรษเลยทีเดียวนะครับผมก็ฟอร์มฤดูกาลก่อนเนี่ยแข็งแกร่งมากในช่วงยิ่งในเกมเยือนครับเล่นดีจริงๆนะฮะแล้วก็ได้รองแชมป์ขึ้นมานะเป็นรองแค่ลอริยองแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองครับผมก็นักเตะ ในพวกที่เป็นแกนหลักจากลีกเดินเนี่ย ขึ้นมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับแถมพวกเขาเองยังเป็น partner กับ Red Bull Salzburg ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะมีการแชร์ตัวผู้เล่นกันนะผมว่าอันนี้หลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะครับซึ่งตลาดซื้อขายที่ผ่านมาครับผมตัวเข้าเด่นๆเลยก็คือโอตาวิโอนะครับผมแบ็กวัย23 ปีจากปอร์โต้ครับย้ายมาเรียบร้อยละและนอกจากนี้ครับผมก็ยังจะมีทางด้านของทีโบเดสเมครับแบ็กซ้ายจากแรงโมเสสไซมอนครับผมปีกซ้ายทีมชาติไนจีเรียจากน้องนะครับผมอันนี้เนี่ยยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะที่ย้ายมาร่วมทีมครับต้องบอกว่าเสริมทัพเนี่ยเยอะม มากนะครับผมขณะที่ตัวหลักๆในเกมรุกนะครับอย่างทางด้านของฮาเมลแล้วก็กราโซเนี่ยก็ยังคงอยู่กันครบครันครับต้องบอกว่าสภาพทีมสมบูรณ์มากๆทั้งตัวจริงและตัวสำรองทั้งตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่นะสำหรับทางฝั่งของปารีส FC นะครับแล้วก็เป็นทีมที่ตั้งรับรอส่งกลับได้ดีมากๆเล่นเกมรัดกุมครับมีระเบียบวินัยเป็นทีมที่แบบเน้นเรื่องของวินัยในการเล่นแบบเต็มเปี่ยมเลยครับคือถ้าใครชอบบอลที่แบบเป็นระบบเล่นดูแล้วแบบไว้เนื้อเชื่อใจได้ผมพูดเลยนะฤดูกาลนี้ปารีส FC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุณควรต้องลงทุนบ่อยครับคือถ้าเกิดใครจะชนะปารีส FC ได้วันนั้นต้องเป็นวันที่เล่นดีจริงๆซึ่งมักเซของเดอะเชบี้เองผมก็ยังต้องยอมรับว่ายังคงมีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าดีพอหรือเปล่าในวันนี้ถ้าดูจากแมตช์ก่อนดูแล้วเนี่ยเหมือนยังต่อไม่ติดกันเท่าไหร่สำหรับนักเตะตัวใหม่แล้วก็นักเตะที่มีอยู่เดิมนะครับผม เอาเป็นว่าทางด้านของปารีส FC ครับต้อนรับกลับขึ้นมาครับผมว่าผลงานดีนะแมตช์ก่อนที่แพ้ก็แพ้แบบน่าประทับใจจริงๆน่าจะชนะได้ซ้ำไปนะครับประกอบกับมาร์เซเองก็ต่อถือว่าค่อนข้างแพงครับเพราะว่าชนะ1ลูกเนี่ยยังไม่ได้ตังค์นะครับคู่นี้มาร์เซเนี่ยต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง ผมอ่านว่าวันนี้มาร์เซเนี่ยชนะไม่ขาดนะครับปารีส FC เนี่ยเป็นทีมที่ระเบียบวินัยดีจริงๆผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าแพ้คือแพ้เฉือนมุมเสมอถือว่ามีครับผมขณะที่มุมที่ปารีส FC จะมาสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะได้ก็มีไม่ใช่น้อยเช่นกันคู่นี้ขอเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนปารีส FC ราคารองลูกควบลูกครึ่งขอบินเดียวจบเลยครับ คราวนี้มาดูคู่ไฮไลท์ของเราในคืนนี้กันบ้างนะครับ Premier League อังกฤษรอบ 5 ทุ่มครึ่งครับผมวันนี้อาร์เซนอลจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับโดย 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับรวมช่วงพรีซีซั่นด้วยแล้วนะฮะชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมนัดเปิดสนามครับพวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับ1-0 ผลงานดียอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดครับผม5นัดหลังสุดรวมช่วงพรีซีซั่นด้วยไร้พ่ายนะครับชนะ 2 เสมอ 3 ครับโดยเกมเปิดสนามก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันครับพวกเขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้1-0นะครับผมแต่ฤดูกาลก่อนเจอกับอาร์เซนอลนี่โดนทั้งเหย้าทั้งเยือนครับแล้วก็โดนแบบนี้เนี่ยมาแล้วเนี่ย3ฤดูกาลติดต่อกันนะครับที่แบบโดนตบเหย้าเยือนนั่นหมายความว่า6เกมหลังสุดที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยลีดส์ยูไนเต็ดแพ้รวดทั้งหมดในทุกรายการเลยนะครับถ้าเกิดนับแค่เฉพาะฤดูกาลก่อนครับผมเกมที่บ้านแห่งเนี้ยที่รังเหย้าอาร์เซนอลครับลีดบุกมาแพ้1-4ครับส่วนเกมที่เอลเลนโรดอาร์เซนอลบุกไปเอาชนะได้1-0ครับก็ชัดเจนแหละครับว่าเป็นรองอาร์เซนอลอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะลีดเวลาเจอกับปืนใหญ่ทีไรมักจะมีปัญหาอยู่เสมอนะครับ โดยวันนี้ครับสภาพความพร้อมนะครับผมของทั้งคู่ครับทั้งฝั่งของอาร์เซนอลครับมีข่าวใหญ่ก่อนเลยคือคายฮาแวร์ตครับยืนยันแล้วว่าพักยาวชัวร์ 100% นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมขณะที่คริสเตียนนอร์การ์ดเองก็ยังไม่พร้อมลงสนามอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งสโมสรก็ยืนยัน ข่าวบาดเจ็บออกมาเรียบร้อยทั้งหมดตรงนี้แล้วนะครับส่วนตัวที่ต้องเช็คฟิตครับไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์หรือว่าจูเลียนทิมเบอร์เดี๋ยวต้องรอเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดย line up ที่คาดว่าน่าจะลงสนามตัวผู้เล่นที่น่าสนใจและลงได้ในวันนี้ก็คงจะเป็นบุกโยซาก้ามาตินโอเดกาดวิกเตอร์กอเกเรสนะครับผมถ้าได้รับโอกาสนะผมว่าน่าสนใจตัวนี้ซื้อมาต้องเล่นนะครับผมเล่นดีฮะแล้วก็เดวิดรายาครับผู้รักษาประตูตัวหลักวันนี้จะลงสนามมาได้ทั้งหมดในระบบ 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 ต้องรอดูอีกทีนะครับ โซลีดยูไนเต็ดครับสภาพทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับดานิเอลฟาร์กนะครับผมที่ส่งผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดลงในนัดที่แล้วในระบบ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 เช่นกันนะครับโดยมีทางด้านของลูคัสเอเมนชาครับใช้เป็นหน้าเป้ากับฟรินเฟตจินอนโตนะครับผมซึ่งเล่นดีมากเลยนะไอตัวผิวสีตัวนี้แล้วก็ยังมีกองหลังตัวเก่าอีกหลายรายครับผมที่คอยช่วยประคองทีมอยู่ทำให้วันนี้บอกตรงว่าลีดส์ยูไนเต็ดเองครับสู้กับอาร์เซนอลด้วยแท็กติกจริงๆนะครับผมแล้วก็ใช้ speed ริมเส้นครับคอยโต้กลับแล้วก็สร้างความลำบากใจกับเจ้าถิ่นแน่ๆแหละแต่อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะกดดันเจ้าถิ่นได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมว่า 80% น่าจะเป็นอาร์เซนอลมากกว่าที่กดดันใส่ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยครองบอลเยอะกว่าสร้างสรรค์โอกาสเยอะกว่าแน่นอนอยู่ที่ว่าจะยิงได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับผมลีดส์ยูไนเต็ดเองเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ดีครับแต่ผมมองว่าความเหนียวแน่นยังไม่ได้เคี่ยวขนาดนั้นนะดังนั้นดูแล้ววันนี้น่าจะโดนอาร์เซนอลเอาชนะไปได้แบบ สบายๆนะครับเรเปิดมาลูกควบลูกครึ่งครับอาร์เซนอลเป็นต่อคู่นี้ผมขอเลือกอยู่ต่อเจ้าถิ่นไปนะผมว่าน่าจะยิงขาดได้ไม่ยากอะไรนะครับผมอยู่ต่ออาร์เซนอลราคาลูกควบลูกครึ่งครับ และคู่สุดท้ายครับผมเราไปดูบาร์เซโลนาครับวันนี้จะบุกไปเยือนเลบันเต้นะครับเวลา 2:30 ครับ โดยแมตช์แรกครับของบาร์ซ่าเนี่ยก็เก็บ3คะแนนมาได้นะครับจากการบุกไปเอาชนะมายอร์ก้า3-0นะครับถ้ารวมผลงานในช่วงที่ pre-season มาด้วยแล้วเนี่ยโอบาร์ซ่านี่ชนะมา5นัดรวดติดต่อกันแล้วนะครับผลงานดีครับผมแต่เกมอุ่นเครื่องส่วนใหญ่นี่จะเน้นไปทางเกมหาเงินนะฮะไม่ได้อุ่นเครื่องกับทีมใหญ่แบบจริงจังอะไรครับผมลองดูได้นะโปรแกรมประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งเลบันเต้ครับผมแมตช์แรกประเดิมสนามครับด้วยการบุกไปแพ้อาราเบสมา1-2นะครับก็ถือว่าตามทรงครับประมาณนี้นะเพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หล่นไปอยู่ในลีก้า2มาสักพักเลยนะครับผมก็เลื่อนชั้นกลับมาในฐานะของแชมป์ลีก้า2เลยนะกลับมาอย่างสง่าผ่าเผยเดี๋ยวต้องดูด้วยว่าขึ้นปุ๊บลงปั๊บหรือเปล่าส่วนใหญ่เลบันเต้ชอบเป็นอย่างเงี้ยบ่อยนะครับผม การเจอกันครั้งล่าสุดของทั้ง2ทีมนี่ก็ปี 2000 ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับตอนนั้นเนี่ยคือฤดูกาลที่เลบันเต้ตกชั้นนะฮะก็บาร์ซ่าเล่นในบ้านชนะ 3-0 ครับส่วนเกมเยือนเนี่ยชนะได้3-2นะครับผมก็หล่นไป3ปีครับกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมเรื่องของ Head to Head ไม่ต้องพูดถึงบาร์ซ่านี่เหนือกว่ามากมายมหาศาลแบบมากๆนะครับผมเอาแค่นี้พอจบนะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าถิ่นเลบันเต้ก่อนละกันนะครับปัญหาหลักเลยคือแดนกลางเนี่ยมีตัวเจ็บหลายรายด้วยกันครับไล่เรียงมาตามหน้าจอนี่เลยฮะทำให้โค้ชเนี่ยอาจจะต้อง หมุนเวียนตัวผู้เล่นกันหนักพอสมควรเลยครับเพราะว่า กองกลางนี่มันเจ็บกันเกือบทั้งแผงนะครับผมเอาเป็นว่าคาดว่าน่าจะใช้ระบบ 3-4-1-2 ครับตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะไม่แน่ไม่นอนครับแต่เดี๋ยวอาจจะต้องรอเช็คสักนิดหนึ่งช่วงก่อนเตะนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยวินัยต้องมาก่อนครับไม่งั้นเสร็จบาร์ซ่าแน่ๆขณะที่ทีมเยือนครับ 4-2-3-1 ครับผมโดยจะส่งดานิเอลโอโมลงสนามเป็นฟูลแบ็กนะครับแน่นอนและยังมีพวกกาเซียโดนัลด์ราโคนะครับผมพอคูบาซี่มาเรนโดรบาลเด้ครับแผงหลังอยู่กันครบแดนกลางอย่างเปดรีนะครับกาบี้หรือเดจองก็ยังอยู่แนวรุกอย่างยามาลนะครับผมเฟมิโลเปสราฟินยาก็อยู่นี่ยังไม่รวมถึงฟารันโตเรสรวมถึงโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ด้วยบาร์เซโลนาถือว่า full team แบบสุดๆจริงๆครับผมอยู่กันครบทุกตัวแถมตัวใหม่ที่เสริมเข้ามาก็อยู่ด้วยครับ เลบันเต้เองเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่บอกตรงๆเลยครับพอแดนกลางมันเจ็บไปเยอะหลายตัวครับความสมดุลในทีมมันขาดหายไปแล้วมาขาดหายในนัดที่เจอกับบาร์เซโลนาครับ มันก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่จะโดนบาร์ซ่าไล่ยำใหญ่ใส่สารพัดเนี่ยถือว่าสูงแบบมากๆเลยทีเดียวนะครับผมขอสั้นๆเลยละกันนะคือเลบันเต้เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาครับยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ speed ของ ฟุตบอลลีกสูงสุดแน่นอนแหละอาจจะต้องปรับจูนกันสักพักแล้ววันนี้เล่นในบ้านครับมันกลายเป็นว่ากดดันตัวเองไปซะอย่างนั้นครับเพราะว่ากองเชียร์ก็ตั้งความหวังนะเห็นบอกว่าตั๋วขายหมดตั้งนานแล้วด้วยนะครับผมบาร์เซโลนาวันนี้มาด้วยสภาพทีมที่มันโอ้โหมันพร้อมซะเหลือเกินครับ full team สุดๆนะฮะวันนี้นึกไม่ออกจริงๆว่าจะเอาอะไรไปสู้ครับนอกจากใจยังไงซะวันนี้เลบันเต้ก็ต้องโดนเละคาบ้านแน่นอนนะครับ 0-2 หรือ 0-3 คือสกอร์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับผมวันนี้บาร์ซ่าบุกมาต่อลูกครึ่งครับผมขอเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนนะเจ้าบุญทุ่มน่าจะชนะขาดลอยได้ไม่ยากอะไรครับต่อบาร์ซ่าลูกครึ่งไปฮะ ครบถ้วน5คู่ในวันนี้นะครับมาพาทวนอีกรอบนึงครับคู่แรกครับรอบเย็นผมให้อยู่รองสเปอร์ราคา1ลูกถ้วนนะครับแล้วก็ใส่สกอร์สูง3ลูกไปด้วยฮะคู่ที่2ครับอยู่รองวูฟแฮมตันราคาครึ่งควบลูกนะครับโดยเน้นไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับวันนี้น่าจะแบบเล่นระมัดระวังตัวกัน คู่ที่3ครับผมมักเซนะฮะฟอร์มไม่ค่อยดีครับวันนี้ขอเชียร์ปารีส FC แล้วราคารองลูกควบลูกครึ่งครับผมคือถ้าแพ้ก็คงแพ้ไม่ขาดครับน่าจะเฉือนๆนะฮะดีไม่ดีเสมอได้ คู่ที่4ครับต่ออาร์เซนอลราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมเล่นในบ้านยังไงก็ชนะขาดนะครับและคู่ที่5ยังมั่นใจบาร์เซโลนาว่าจะบุกมาถล่มเอาชนะเลบันเต้ได้นะครับอยู่ต่อบาร์ซ่าราคาลูกครึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม5คู่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่า3คู่ที่ใช้จัดกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งว่าเป็น3คู่จาก3ลีกเลยนะครับผมของยุโรปนะครับโดยตัวแรกครับผมเป็นมักเซกับปารีส FC ครับตัวที่2เป็นอาร์เซนอลกับลีดส์ยูไนเต็ดและตัวที่3เป็นเลบันเต้กับบาร์เซโลนานะครับคู่หลักวันนี้จะเป็นอาร์เซนอลกับลีดส์ในรอบ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกทายผลสกอร์กันได้กติกาแจ้งไว้แล้วในช่วงต้นคลิปนะครับถ้าอยากสมัคร VIP ทักมาหลังไมค์ไลน์แอปบอม88รับรองว่าโคตรคุ้มแน่นอนครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเซียนบูมบอลเต็งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและทัศนะจากผมและทีมงานครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับ